ตาเบิ้งหีบไก่นะตาไฟแห้ง
เอาข้าวเหนียวสามสิบเลยได้ป่ะ
ค่ะเดี๋ยวให้ค่ะข้าวเหนียวสามสิบเลยเนาะ
ครับผม
มื้อนี้กินเมิดมือเลยบ่
ฮะ
กินเมิดมือเลยบ่มื้อนี้ เอาไปกินเมิดมือเลยบ่เฮือไปนี่ไปนี่บ่อึดแต่ผู้กินน้ำ
กิน กินกิน หมอคนเดียว กินขามขึ้นหมดเลยเดี๋ยวนี้
ป้าที่ตัวไปกินขามขึ้นได้ยังต้องบ่จอดซื้อข้าวเหนียวซื้อ
บ่แม่นนั่นเนี่ยส้มตำเนี่ย
โอ้ข้าวต้มตำนี่บ่กินขามขึ้นได้บ่ เอาเป็นตะนายเถอะ
อ๋อมาแล้วครับใส่ถั่ว มะเขือเทศ
กรอบลงไปบอกเขา
มันแซ่บน้ำปลาร้าหรือเปล่า
กับปลาร้าแล้วเนาะ
ถ้าบ่แม่นหนาประกอบมันสิมีใส่บ่ประกอบ
แซ่บน้ำปลาร้า พอปลาร้าปรุงเองเฮ็ดเองเอาใส่ละ
อืม
น้ำพริกเอาไปใส่ เดี๋ยวน้ำตาลแล้วออกไปล้าง
โอ
เบิ่ง้นะไปเอา
สุดยอด
นั่นนะไปเอา
ครับปลาร้าครับปลาร้าอืม หอมปลาร้าดีนะโอ้ ยอด นี่ น้ำมะขามปู
แม่นนั่นลูกพี่ แม่นเอาไปตำกะตำบ่แซ่บดอก วิธีปรุงปลาแดกอีกต่างหาก
<laughs>
เขาเอาอีหยังใส่หยังใส่เนี่ย บ่แม่นมันสิแซ่บบ่รสแต่มันเขาปลาแดกเขาซื้อมาบ่แม่นเขาจะมาใส่เรามาปรุงมาต้ม
อ่า
แต่พอไงก็บ่แจกได้นั่น
อันบ่เลี้ยงเอาใส่เอาใส่ผู้ใดเอาใส่ได้บ่ดอกแต่บัดนี้ปลาแดกนี่ มันมันสิแซ่บอยู่กับปลาแดก
บ่บอกสุ
อ่า
แล้วเขาเอามานี่บ่แม่นจะมาใส่รสปรุงเครื่องปรุงมันอีกต่างหากนี่
อ่า
นั่นล่ะแม่นเอาไปตำกระตำบ่แซ่บหาคน
โอ้เผ็ดจัดเลยค่ะ
ปลาแดกบ่จัก แม่นไปเบิ่งกับซ้ำเก่า
ไม่ผมกินขามขึ้นไปด้วยเนี่ย
ฮะ
ผมกินขามขึ้นไปด้วยเนี่ย
ตอนนั้นล่ะแม่นแม่นแม่นเฮาไป เบิ้งมีอย่างใส่อย่างใส่กับซ้ำเก่ามันคือซ้ำการปรุงปลาแดก
เมื่อนั้นผมกินซี่เวลา
เออ
เช้าเที่ยงแล้วก็ตอนเย็นแล้วก็มาเช้าอีกมื้อนึงเบิดเลย
ใส่ตู้ไว้บ่นี่
บ่อยู่ข้างนอกนี่ล่ะ
เอาคือเฮ็ดจังซั่น
โอ้บ่เป็นหยังเด้ล่ะ
บ่บ่จืดบ่จางบ่
บ่ นี่
ที่มันเผ็ดให้กินเผ็ดให้เผ็ดให้เนาะซิมเบิ่งขนาดเอาเลียนแกะข้าวเดียวนี่
บ่ บ่กล้าบ่กล้าซิมบ่กล้าซิม
ออก บ่แม่นออกคนท้องจานเลยนี่
เออต้องกินด้วยข้าว
แล้วพวกพวกเรื่องคนปรุงปรุงอันอ่อนดองอีปูจังซี่กันเอามาแช่น้ำปลาดิเซอ มันก็เน่า อันนี้นี่ผมบอกปูสดมาสูงไปก้นสูงไปเลี้ยงวัว
อืม
มาแล้วกับวิธีดองมันจะอีกต่างหาก
อืม
เพราะแม่นมันเอียดแซ่บเอาโดยแต่ส่วนมากที่ตลาดเขามีแต่เอามาแล้วเขาล้างออกเขาเอาเทน้ำปลาหยอดใส่แล้วไปขายมือสองมือเน่า
เออไอ
นั่นละ
เอา เขาก็ใส่น้ำปลาตัวบ่ใส่น้ำปลาใส่
เขาบ่ดอง
อ้าวมันดีก็นั่น
อืม
วิธีใส่มันดีก็นั่นหลายแนว
อ๋อ
แต่ส่วนมากส่วนมากเขามาขายที่ตลาดคนมากง่ายนี่
จะจะ
คือเขาออกมาแล้วเขามาเทขวดน้ำปลาใส่แล้วครับ เพราะว่าสามหมื่นเอา
จะ
แล้ว
จะปูนี่มันมีอยู่ว่ะตอนนี้
ฮะ
แถวทุ่งแน่บ่มีเลยผมไป
พูดผมหน้าผมคนได้มือละโลสองโลภาษาคนน้ำก้นหัวเฉยๆเหมือนคน
บ่มี มันมีธงไหนคือมีเดี๋ยวนี้
ฮะ
หาว่าไป
มันโม่แล้ว
อีหลีนะผม อยู่แถวพุ่นผมก็ไปเบิ่งบ่เห็นมีเลยบ่เห็นมีฮู้เลย
โอ้ยอันจังมาถามเนาะ
บอกแล้วมาก้นทงนี่เอ้ย
อันนี้พ่อแม่เด็กน้อยพ่อจะมาตัวกันอีกอันบ่เสียกันแล้วไป
นี่แม่บอกแล้วมาก้นทงนี่เลย
ธงไหน
นี่นี่ ขันก้นเข่า
ไม่
ยินบ่
หน้าไผเด้อนี่
ยินบ่
บ่จักนะ
หน้า
อันนี้บอกสู่ฟังบ่เสียกันแล้วไป
บอกแล้วโลด
เออ
นั่นล่ะ
บอกแล้วมาก้นโลดตา
หน้าหน้าหน้าไผหน้าไผตรงนี้
บ่หูจักหน้าไผ
อ๋อ
วนไปน้ำก้นงัวไปเรื่อยเรื่อยไป
ของเครือของเครือ
เออ นี่ยุ่นนี่เจ้าบ่เห็นตะเกียบที่เจ้าขึ้นเกิดที่บ้านนี่มันเป็นสามสี่พันไร
เราไม่ได้เกิดดอก
มาผมอยู่ปะไทยพ่อผมอยู่สารคาม
นะ เอาเจ้าบ่เคยลงไปตรงหน้าเกียรติ
จับนี่บอบอเคยแต่ ที่ผมจะสู่ปลากันมื้อนี่
ว่าบ้านเจ้าอยู่บ้านปากแรกมันบ่
เออ แม่นแม่นแม่น
ใกล้ๆมันหมายว่ามันเจ้าสิเคยลงหรือบ่ลง
โอ้ยมันเป็นคนแถวนี้
เออ ยินบ่
ครับผม
ดูฟัง ที่อยู่นี่เป็นเนี่ยใต้ป่ามันลงไปเจ้าขี่รถไปเจ้าเดียวเบิ่งรถนั่นใต้ป่านั่น
เออ
มันเป็นซี่หามันลงแล้วก็เป็นหมื่นไร่พุ่น มันเป็นของตีเครือสหพัฒน์
อืม
แล้วบางนี้
เจ้าเจ้าเจ้าปูนี่มันพ่อมีอยู่มันกับมีตอนมีน้ำมันสิไปหากิน กินนั่นพวกเศษพวกปลาพวกหยังเศษ ไอ้นั่นไหม
ผมถือว่าคนบ่เคยหาเนาะ
ไก่ย่างไก่ย่างครับ
เนี่ยผมถือว่าคนบ่เคย แม่นบ่เจ้าก็บ่เข้าใจดอกกันลูกพี่เพราะว่าเพราะว่าเจ้าบ่เคยแม่นเจ้าอยู่อีสานก็ตามเจ้าบ่เคยหา
เราเราเป็นคนตัวหนึ่งแล้วก็มีแล้ว
แล้ววันนี้ไก่ย่างนี่สิบอย่างมันได้เครื่องเครื่องปรุงมันนี่
อืม
บ่แม่นสิซ้ำใดซ้ำหนึ่งนี่
ใส่เอาไหนค่ะหัวหน้า
อันไหนก็ได้ที่สุกอันอันนี้ก็ได้มั้ง
เอาปีกก็เอาหยัง
เอาปีกกันเดียวพอ
ปีกอย่างเดียวดิ
แล้วเครื่องปรุงมันนี่เป็นสิบอย่างหมดเด้ไก่ย่างวิเชียรบ่แม่นสินั่นเด้
อืม
อันนี้มันเหลืองโดยอัตโนมัติบ่ได้ใส่อีหยังจังแนวบ่ได้ใส่สีใส่หยังนี่ใส่ผม
อืม
บ่แม่นมันเปลี่ยน สีย้อนเหลืองมันครับ ถ้าบัดนี้ถ้าเฮาบ่ใส่สูตรบ่ตามเครื่องสูตรมันนี่มันสิไปก่อนสุก
อืมเดี๋ยวลุงเคยกินไก่ย่างอยุบประทายบ้านเฮาป่ะ
แล้วกัน เออ
ตลาดดงเข่งที่มันแล่นขายทั้งรถบัสแต่ก่อนนะ
เออเออ เป็นยังล่ะบัด
ไอ้ไก่ย่างของประเทศเขาก็แซ่บอยู่เด้
เออมันก็แซ่บอยู่
เขาใส่พวกกระเทียมพริกไทยเขา เทท่าน้ำมันเรื่อย
หัวหน้าเอาค่ะร้อยหนึงพอดีค่ะ
โอเคครับโอเค
นั่นล่ะบ่แม่นเฮาสิเฮ็ดไปเอาโลดไปเฮ็ดแนวใด
ว่าเป็นมาขอมาได้หาที่บาทเด้ ขอเมีย
บ้าแล้ววะ